ข่าวเรื่อง การ ปิดกั้นทางข่าวสารไม่ให้เสรีภาพแก่สื่อมวลชนเนี่ย ในกลุ่มประเทศเผด็จการ ซึ่งจริงๆไทยไม่น่าจะแสดงออกเหมือนเกาหลีเหนือ วันนี้ก็มีอีกข่าวหนึ่งของ จีนแดงหรือจีนคอมมิวนิสต์เป็นระบบเดียวกัน แล้ววันนี้กำลังถึงจุดสำคัญอีกแล้วครับ วันนี้จีนแดงกำลังถูกเติมสีเป็นผู้ร้ายมากขึ้นเรื่อยๆใครที่นิยมจีนแดงดูรายการของผมแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อย่างน้อยที่สุด จะได้เรียนรู้ระบบนี้กับประเทศไทย ขอท่านอย่าลืมนะครับดูแล้วช่วยกดไลค์ด้วยนะครับบอกกันอีกทีครับ แล้วก็เพื่อให้สถานีของเรามีความอดทนมีความเข้มแข็งในการต่อสู้ได้ยาวนาน กรุณาสนับสนุนด้วยการ ดูแล้วอย่ากดข้ามโฆษณานะครับนั่นเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของเรา แล้วก็ถ้าท่านจะ ให้ความกรุณาเป็นสมาชิกด้วยจะเป็นสมาชิก VIP VVIP หรือ Super VIP ก็จะขอบคุณยิ่งตอนนี้เราก็ได้สมาชิกพันกว่าคนแล้วนะครับพันกว่าท่านแล้วขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ในสหรัฐอเมริกา ข่าวที่ลงกันมากเหลือเกิน คือ ข่าวเรื่อง สงคราม ในตะวันออกกลาง ที่ฉนวนกาซา นี่ก็ลอสแองเจลิสไทม์เกือบทุกวันครับ ลงข่าวเหตุการณ์ ในที่ฉนวนกาซานะครับ แต่ว่าข่าวเหล่านี้ แม้จะมีความโหดร้ายรุนแรง แต่ก็เป็นข่าวทั่วไป ท่านหาดูได้นะครับในประเทศไทยก็มี ที่ผมเอามาบอกท่านเพื่อให้เห็นเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งว่า โลกนี้เขาไม่ได้กลัวโควิดนะครับ มนุษย์ ยังแข่งแย่งผลประโยชน์ อะไรที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมเขายังสู้กัน เมื่อฝ่าย ฮามาส แกนนำ การต่อสู้ของกลุ่มปาเลสไตน์ เขาเห็นว่าเขาไม่ได้รับความชอบธรรมและยังไม่ยุติ ก็ซัดกันนะ ยิงกันไปก็ติดโควิดกันไปหรือเปล่า <laughs> ไม่ทราบนะ ในประเทศไทยก็เหมือนกัน คุณประยุทธ์คิดว่าจะใช้โควิดเนี่ย เป็นเครื่องมือ ในการที่จะข่มขู่ไม่ให้มีการชุมนุมต่อต้านแก ไม่ประสบความสำเร็จหรอกยุทธเอ้ย ตราบที่มึงเป็นเผด็จการอย่างนี้ แล้วก็บริหารห่วยแตกอย่างนี้ มีรัฐธรรมนูญเผด็จการอย่างนี้ เอาเปรียบชาวบ้านเขาอย่างนี้ ความสามารถก็ไม่มีอย่างนี้บีบบังคับให้เขาใช้วัคซีน ไม่มีทางเลือกผูกขาดวัคซีนหาประโยชน์จากสุขภาพอนามัยของประชาชน บังคับให้ฉีดวัคซีนของพ่อเท่านั้น กับวัคซีนของจีนที่ CP ไปซื้อหุ้นแล้วอย่างเงี้ย แล้วคิดว่า โควิดเป่าประกาศโควิดรุนแรงแล้วทุกคนจะไม่กล้าชุมนุม ไม่มีทาง ฉันใดก็ฉันนั้นก็เหมือนกับเรื่องตะวันออกกลางนั่นแหละ ตราบเท่าที่ยังไม่มีความเป็นธรรมมันก็จะเจออย่างนี้ BBC ก็ลงข่าวนะครับแต่ผมไม่ได้มารายงานนะครับ ข่าวไทยก็ลงครับเยอะแยะ วันนี้นะครับ เหตุการณ์ต่อสู้กัน ในตะวันออกกลางนะครับเอาล่ะ มาเป็นบทเรียนให้เราเท่านั้นเองล่ะครับว่า อยู่กับความเป็นธรรมเถอะครับ อยู่กับความถูกต้องดีกว่ายอมรับสิทธิของคน ความเห็นที่แตกต่างกัน แล้วนั่นแหละครับคือความสงบที่จะเกิดขึ้นจริง อย่าขี้โกงแล้วเอาอำนาจไปกดคอเขา วันนี้ กลุ่ม คนที่เขาจะขับไล่ประยุทธ์เขาก็รวมตัวกัน หลายรูปการแล้วคราวนี้ เห็นว่าจะ ชุมนุมกันทั้งเหลืองทั้งแดงจะชุมนุมกันขับไล่ประยุทธ์ให้ได้เอาเลยครับ วันมันจะพิสูจน์เองว่า ถ้าไม่มีความยุติธรรมไม่มีความเป็นธรรมเนี่ยไม่มีความสงบนี่คือประเทศไทยวันนี้ วันนี้จีนแดงกำลังเจอกับปัญหาใหญ่ที่สุดของเรื่องโควิดแล้วคราวนี้ไม่ใช่วัคซีนแล้ว เรื่องโรคระบาด ที่องค์การอนามัยโลกให้เรียกว่าโควิดหรือเดิมเลยเรียกว่าโรคอู่ฮั่น จีนแดงใช้วิธีการปิดข่าวสาร ตกลงป่วยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตายเท่าไหร่ก็ไม่แน่นะ จีนแดงก็พยายามจะโจมตีว่าอเมริกา เป็นผู้ปล่อยเชื้อโรคนี้ วันนี้แหล่งข่าวตะวันตกมีหลักฐาน อัดแรงมาก อัดแรงมากว่าจีนแดงเป็นผู้ สร้างเชื้อโรคนี้ขึ้นมาครับ แล้วเชื้อโรคนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ5 ปีที่แล้ว ก่อนที่จะหลุด เชื้อมันจะหลุดออกมา จากห้องทดลอง เขาเรียกว่าอาวุธชีวภาพ ท่านต้องเข้าใจนะครับในโลกนี้เขาผลิตอาวุธ ที่เป็นเครื่องจักรเครื่องกลรถถังปืนเครื่องบิน แต่มีการผลิตอาวุธเชื้อโรคขึ้นมาด้วยจริงๆไม่ถูก กับกฎบัตรสหประชาชาติ เคยเกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่โหดร้ายเกินไป โหดร้ายมาก ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองมีความพยายามทำสิ่งนี้ แต่วันนี้ ประเด็นเรื่องการผลิตเชื้อโรคเนี่ย จึงเป็นเรื่องผู้ร้ายของโลกใครจะเป็นนะระหว่างอเมริกา กับจีน จีนก็บอกอเมริกาอเมริกาก็บอกจีน แต่ระบบข่าวสารทั้งสองประเทศต่างกันตรงที่ อเมริกามีเสรีภาพของสื่อมวลชนที่จะ ค้นคว้าได้ ถ้าสื่อในอเมริกา ที่เป็นของทางการอเมริกาซึ่งเขาไม่มีนะฮะมีเหมือนกันแต่น้อยมาก เช่น VOA อย่างเงี้ย แต่เขามีสื่อที่ บางฉบับ ก็สนับสนุนพรรครีพับลิกัน บางฉบับก็สนับสนุนพรรคเดโมแครต แต่สรุปแล้วคือไม่มีใครผูกขาดเรื่องข่าวสารได้และประธานาธิบดีก็ปิดปากสื่อไม่ได้ ตรงนี้ต่างหากที่ทำให้ระบบข่าวสารของอเมริการะบบข่าวสารของโลกตะวันตกในสหภาพยุโรปในอังกฤษในออสเตรเลีย เกิดความน่าเชื่อถือกว่าและทำให้บริษัทหรือสำนักข่าวที่เขาทำธุรกิจข่าวเนี่ยเขาเข้มแข็งขึ้น ผมพูดหลายทีว่า เสรีภาพ ของสื่อนี่แหละครับ มันไม่ได้เป็นประโยชน์ ต่อประชาชนในแง่ของการบริโภคข่าวในแง่ของทำธุรกิจในประเทศเท่านั้นแต่มันจะเป็นประโยชน์มหาศาลคือเป็นสำนักข่าวต่างประเทศ ไทยมีไทยรัฐ ข่าวสดเดลินิว มติชนแบงกอกโพสต์ แต่ท่านเห็นไหมครับไม่มีข่าวในประเทศไทยเป็นสำนักข่าวใหญ่ๆที่โลกเชื่อถือเลย ไม่มีสำนักข่าวของไทย เป็นแบบอัลจาซีราหรือเป็นแบบ CNN เลยครับเพราะอะไร เพราะว่าถูกคุมข่าวสาร อย่างน้อยที่สุดถ้าข่าวเกี่ยวกับเรื่องวางพวกนี้เงียบหมดปิดปากหมด ดังนั้นการขายข่าวทำธุรกิจข่าวของเขามันก็ไม่เต็มที่ อย่าเพิ่งเข้าใจว่าคนสำนักข่าวที่ผมเอ่ยชื่อมาทั้งหมดในประเทศไทยนี่ไม่มีสตังค์นะ มีเงินมหาศาลนะครับ แต่ว่าช่องทางการทำข่าวที่จะผลักดันให้เป็นสำนักข่าวของโลก อย่างอเมริกานี่ มันไม่มีเงื่อนไขเปิด เหมือนกันครับหนังไทยวันนี้คนสร้างหนังเก่งๆเยอะเรียนจากอเมริกาเรียนจากตะวันตกไปแต่สร้างหนังไปประกวดได้ครับแต่จะสร้างหนังให้มันโด่งดัง ไม่ได้เพราะอะไรกบว. ฮะควบคุมเนื้อข่าว ควบคุมเนื้อของหนัง หนังที่ไปเกี่ยวกับเจ้าหนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นจริงกระทบกระเทือนถึงเจ้าที่เป็นเรื่องจริงที่คนอยากดูห้ามทำความไม่มีเสรีภาพตัวนี้แหละครับทำให้หลายกิจการในประเทศไทยเนี่ยมันโตไม่ได้ โดยเฉพาะ กิจการด้านการข่าวสารการละคร ด้าน ศิลปวัฒนธรรม และ ด้าน ภาพยนตร์ เด็กนักเรียนนักศึกษาที่เชียงใหม่ ประดิษฐ์ผ้า คลุม เป็น5 ลายแถบสีก็ไม่ใช่สีธงชาติ ทำเหมือนคลุมศพ ไปแจ้งความจับ112เห็นหรือเปล่ามช.เด็กมันก็ยั่วสิ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งให้เห็นว่าการที่เราปิดกั้นเสรีภาพโดยเฉพาะเสรีภาพที่ จะถูกเชื่อมโยงไปถึงวังได้ และไอ้พวกขี้คอกทั้งหลายก็ไปแจ้งความ ได้ตามใจชอบนี่นะฮะ ทำให้บ้านเมือง มันเกิดวิกฤต ด้านข่าวสารจริงๆ มาเปรียบ จีนกับอเมริกาวันนี้เรื่องใครเป็นคนผลิต เชื้อโรคตัวนี้วันนี้ทั้งโลก มีข่าวสารมากขึ้นว่า โรคโควิดไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับ แต่เป็นเชื้อที่ถูกสร้างขึ้น แล้วเรื่องนี้ จะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปและขณะนี้เริ่มแล้ว จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ปีแรกแล้วล่ะครับปีที่แล้วแล้ว แต่วันนี้ข่าวมันเพิ่มขึ้นมา สำนักข่าวเดลิเมครับ สำนักข่าวเดลิเมที่ผมเรียนท่านแล้วก็เป็นสำนักข่าวใหญ่อันหนึ่งครับ เดลิเมนี่มีทั้งของอังกฤษนะฮะและของอเมริกานี่เดลิเม UK เดลิเมเมื่อบอกว่าเมื่อ6 ปีก่อน จีนเคยเตรียมทำสงครามโลกครั้งที่3ด้วยอาวุธเชื้อโรคคือโคโรนาไวรัส จากเอกสารที่พิมพ์ขึ้นโดยกองทัพประชาชนปลดแอกของจีนเมื่อปี 2015 และเปิดเผยโดย State Department กระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ผมเอาหัวข่าวให้ท่านดูก่อนนะครับ The Sun ครับ The Sun ของอังกฤษ อังกฤษก็มี The Sun อเมริกาก็มี The Sun นะ The Sun ของอังกฤษบอกว่าสงครามเชื้อโรคจีนเตรียมใช้โคโรนาไวรัสเป็นอาวุธเมื่อ5 ปีก่อน ที่โควิดก่อนที่โควิดจะระบาดและมีการทำนายล่วงหน้าด้วยว่าสงครามโลกครั้งที่3จะสู้กันด้วยอาวุธเชื้อโรค หนังสือพิมพ์สำนักข่าวของอิตาลีชื่ออิตาลี24บอกว่านี่หรือ คืออาวุธในอนาคต จีน กำลังเตรียมทำสงครามโลกครั้งที่3และจะใช้อาวุธเชื้อโรคในการต่อสู้ รวมทั้งเชื้อไวรัสโควิดด้วย หน่วยงานกลางของรัฐบาลสหรัฐกล่าว นี่ครับอิตาลี24 The Star The Star บอกว่าแผนการทำสงครามโลกครั้งที่3รั่วไหลครั้งใหญ่ เผยให้เห็นว่าจีนเตรียมการจะใช้การแพร่เชื้อโรคโคโรนาไวรัสเป็นอาวุธ เอกสารของกองทัพจีนที่จัดทำขึ้นเมื่อ6 ปีที่แล้ว ก่อนที่จะเกิดการระบาดที่อู่ฮั่นอธิบายถึงการใช้ไวรัส โรคซาร์และโคโรนาไวรัสในการทำสงครามรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าสงครามเชื้อโรค นี่ครับของ The Star ท่านเห็นแล้วนะครับว่าโลกสมัยใหม่ ข่าวสารนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะเป็นอาวุธ ในการระดมความเชื่อของประชาชนมา ดังนั้นประเทศไทย ประเทศเผด็จการอย่างจีนอย่างเกาหลี ทำการเผด็จการเรื่องสื่อข่าวสาร 100% เนี่ย เป็นการทำลายตัวเองครับ ไม่มีใครต้องไปทำลายเลย ถามว่าข่าวของโลกตะวันตกจริงไหม อาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ แต่ว่าเขามีธุรกิจใหญ่กว่า เขามีระบบการสื่อสารแบบเสรี คนก็ฟังมากกว่า อ้าวจีนต้องตอบโต้ไหมตอบโต้เถอะครับเขาตอบโต้แน่ และก่อนหน้านี้จีนก็โยนความผิดไปให้อเมริกาแล้ว แต่ ระบบข่าวสารของจีนเป็นระบบปิด ไม่มีคนเชื่อถือ เหมือนประเทศไทยวันนี้เรื่องข่าว อาการทรงพระประชวร ของรัชกาลที่10วันนี้ข่าวในประเทศไทยก็ไม่ลงเลย คนก็หันมาดูข่าวสำนักข่าว Sunai TV และสำนักข่าวอื่นๆอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบแล้วครับ คลิป ผมตัดต่อไม่ใช่ตัดต่อตัดตอนเป็นตอนๆนะครับ ในวันเสาร์และวันพฤหัสที่ผ่านมาคนดูเป็นล้านวิวไม่ถึง7วัน เห็นไหมครับ เพราะว่า วันนี้สู้กันระหว่างข่าวในกะลากับข่าวนอกกะลา ผมถึงบอกว่า ท่านดูข่าวแล้ว ถ้าท่านช่วยกดไลค์ด้วยเนี่ยนะครับท่านจะทำให้สำนักข่าวของ Sunai TV สำนักข่าวของภาคประชาชนที่ low cost เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเพราะมันจะกระจายตัว นี่คือระบบการข่าวสารสมัยใหม่นี่คือระบบ การสื่อสารสมัยใหม่นะครับ Fox News ครับ Fox News เป็นสำนักข่าวใหญ่ทางโทรทัศน์ของอเมริกานะครับ ใครอยู่อเมริกาเปิด Fox แล้วแม่ฮาลูฮาลาดีเหลือเกินจอสีสันเยอะแยะเขาลงทุน มหาศาล ดังนั้นธุรกิจด้านข่าวสารนี่เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งจะ ธุรกิจที่จะเติบโตในประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตยเท่านั้น Fox News บอกว่าอดีตเจ้าหน้าที่สอบสวนระดับสูงของรัฐบาลกลางสหรัฐกล่าวว่าการระบาดของโควิด -19 อาจเป็นผลจากอุบัติเหตุของการวิจัยอาวุธชีวภาพ ของจีน New York Post ท่านเห็นนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่สำนักข่าวใหญ่ๆลงทั้งนั้น แล้วผมยังนึกไม่ออกว่าสำนักข่าวจีนมันจะสู้ยังไงอย่างนี้ New York Post บอกว่า Fox News อ้างอิง Fox News ด้วยนะอดีตเจ้าหน้าที่สอบสวนของรัฐบาลสหรัฐบอกว่าการระบาดของโควิด -19 อาจจะมาจากอุบัติเหตุ ของการวิจัยอาวุธชีวภาพ เห็นไหม เอาละ ข่าวนี้ผมจะเอาข่าวแปล แต่ละฉบับแต่ละสำนักมารวบรวม เก็บเนื้อข่าวให้ท่านฟัง ข้อมูลนี้เป็นผลมาจาก การเปิดเผยจากเอกสารทีมวิจัยของจีน ที่คิดดัดแปลงไวรัสโคโรนาให้มาเป็นอาวุธชีวภาพเมื่อ 5 ปีก่อนที่โควิดจะปรากฏตัวขึ้น ข่าวเมื่อวันที่ 10 ของเดลิเม รายงานกระแส ที่มีการ อภิปรายกันอย่างกว้างขวางหลังจากเว็บไซต์ news.com สื่อของออสเตรเลียเปิดขึ้นก่อน โดยสื่อของออสเตรเลียได้เผยแพร่เอกสารที่เขียนโดยคณะวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เมื่อปี 2558 มีใจความสำคัญว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์กลุ่มอาการทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงซาโคโรนาไวรัส ได้ถูกทำให้เป็นอาวุธพันธุกรรมยุคใหม่ ที่สามารถดัดแปลงให้เป็นโรคอุบัติเหตุ ของมนุษย์จากนั้นทำให้เป็นอาวุธและ ที่จะใช้ต่อไป เอกสารของจีนดังกล่าว ที่ใช้ชื่อว่าต้นกำเนิดที่ผิดธรรมชาติของโรคซาร์และไวรัส สายพันธุ์ใหม่ที่มนุษย์สร้างขึ้นในรูปแบบของอาวุธชีวภาพทางพันธุกรรม ได้ระบุว่าสงครามโลกครั้งที่3จะต้องต่อสู้กันด้วยอาวุธชีวภาพ ต่างจากสงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2ทั้งยังกล่าวว่ามีทีมนักวิทยาศาสตร์และทหาร ของจีนหารือเกี่ยวกับการติดอาวุธ ด้วยเชื้อโรค ซาโคโรนาไวรัสมาตั้งแต่5ปี ก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 ก็คือก่อนปี 2563 ก่อนหน้านั้น5ปีครับ คือ จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาอ้างอิงวันเวลาอ้างอิงเอกสารจากแหล่งข่าวหนึ่ง ไปขยายต่อเห็นไหมครับ นี่คืออิทธิพลของโลกเสรี นี่คืออิทธิพลของระบบข่าวสารเสรี ที่เขาขายข่าวกัน ใครจะบอกว่าดีหรือเลวก็แล้วแต่แต่ว่ามันได้เป็นอิทธิพลคลุมไปหมดเลยตอนนี้ นายปีเตอร์เขาอ้างด้วยนายปีเตอร์เจนนิงผู้อำนวยการสถาบันนโยบายยุทธศาสตร์แห่งออสเตรเลีย ให้สัมภาษณ์ news.com ว่าเอกสารนี้เป็นหลักฐานชี้ชัดที่สุดเท่าที่มี ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นักวิทยาศาสตร์จีนมีความคิดที่จะประยุกต์ใช้สายพันธุ์ต่างๆของไวรัสโคโรนาในทางการทหาร ที่จะเอาไวรัสโคโรนามาใช้ในทางการทหารและคิดว่าจะนำไปใช้งานอย่างไรดี มันเริ่มชัดเจนขึ้นถึงความเป็นไปได้ว่า สิ่งที่เราเผชิญอยู่อาจเป็นการปล่อยเชื้อโรคโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อใช้ในการทหาร นายเจนนิง ชี้แจง เขาก็พูดกันตรงๆนะเขาบอกว่า อาจเป็นการปล่อยเชื้อโรคเขาใช้คำว่าอาจ แต่ข่าวมันใหญ่ไปแล้วนะ ทีนี้ก็เรื่องของจีนจะโต้ยังไงอะ แต่วันนี้จีนยังไม่ได้โต้ผมเลยเอาข่าว ด้านตะวันตกมาบอกก่อน และ ยังสามารถอธิบายได้ว่าทำไมจีนถึงไม่เต็มใจที่จะให้หน่วยงานภายนอกเข้าไปสืบสวนหาต้นกำเนิดของโควิด -19 เพราะหากเป็นกรณีระบาดจากตลาดสดจีน น่าจะมีความร่วมมือด้วยดี เห็นไหมครับ เขาเอาเหตุการณ์มาประกอบแล้วคราวนี้ที่ผมเรียกว่าพฤติเหตุแวดล้อม เขาบอกว่า ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนผลิตเนี่ย ทำไมถึงปิดกั้นหน่วยงานขององค์การอนามัยโลกที่จะเข้าไปตรวจค้นล่ะ เพราะองค์การอนามัยโลกเขามีหน้าที่ ที่จะไปสืบค้นหาว่าเชื้อโรคมันมายังไงเพื่อจะได้หาทางป้องกันให้กับมนุษย์ แต่จีนไม่ยอมให้เข้าไป เห็นหรือยังครับความไม่มีเสรีเช่นนี้แหละ ทำให้เป็นที่สงสัย ดังนั้นผมก็ตั้งคำถามกลับไปคล้ายๆกัน ทำไมข่าวราชินีนุ้ยป่วยประยุทธ์ปฏิเสธได้แล้วทำไมข่าวลือว่า รัชกาลที่10ป่วยทำไมสำนักนายกไม่กล้าปฏิเสธก็แสดงว่าจริงสิ เห็นหรือยังฮะ นี่คือ ระบบข่าวสารปิด ทำให้คนคิด ย้อนแย้งแล้วต้องใช้พฤติเหตุแวดล้อมมาอธิบายเหมือนจีนวันนี้ สำนักข่าวออสเตรเลีย และก็โดยนายเจนนิงเขาก็ให้เหตุผลอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณไปปิดทำไมเล่า เอาสิ อีกคนหนึ่งครับที่เขาอ้างนายโรเบิร์ตพอตเตอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย ทางไซเบอร์ผู้วิเคราะห์เอกสารที่รั่วไหลของรัฐบาลจีนได้ตรวจสอบเอกสารและ ยืนยันว่าเป็นเอกสารจริง เราได้ข้อสรุปที่มั่นใจอย่างยิ่ง ว่าเป็นเอกสารจริงไม่ใช่ของปลอมเอกสารนี้ปรากฏ ในเวลา5 ปีที่ผ่านมาและพวกเขา คือจีนพยายามที่จะลบมันออกไปแต่ตอนนี้ ถูกค้นพบแล้ว เห็นไหมครับ ข้อมูลข่าวสารตรงนี้แหละครับ ที่ผมเอามาให้ท่านทราบโดยสังเขปจากข่าวต่างประเทศ ท่านก็ไปหาดูได้นะครับ วันนี้มันยืนยันแล้วว่าการปิดกั้นข่าวสารเป็นอันตรายไม่เฉพาะกับราชสำนักไทยเท่านั้น แต่ได้กลายเป็นอันตรายต่อระบบข่าวสาร รวมของประเทศ ในสายตาของโลก ผมเปรียบเทียบให้เหมือนเห็น เปรียบเทียบกับเกาหลีเหนือและจีนวันนี้จีนตกเป็นผู้ร้ายแล้ว แก้ตัวยากเหมือนกันนะครับ เพราะเขาไม่ได้ดูแค่ระบบข่าวสารเท่านั้น ไม่ได้ดูเนื้อข่าวเท่านั้นแต่เขาดูระบบภูมิหลังของข่าวด้วย จีนไม่ให้โอกาสเสรีภาพ กับสื่อมวลชน ที่จะไปขุดคุ้ยข่าว พิสูจน์ข่าว แต่โลกตะวันตกให้โอกาสพิสูจน์ได้ มีหลายค่าย ขัดแย้งกัน เป็นเสรี ท่านดูกันแล้วกันว่าอะไรจึงจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติท่านพิจารณาได้เอง